จ้า มื้อนี้แม่บัวอยู่ในป่าดอกไม้เด้อพี่น้อง มาตัดดอกไม้ออกตลาดอีกแล้ว มื้อนี้วันที่ 19 กรกฎาคม วันเสาร์เนาะค่ะ 68 มาตัดดอกไม้ออกตลาดพี่น้อง ผู้ใดว่าง ผ่านไปผ่านมา ชมสวนดอกไม้ได้เด้อค่ะพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ งามๆ ค่ะ อันนี้ตัดแล้วค่ะ อันนี้ตัดแล้ว มีพนักงานตัดหลายคนมื้อนี้ พู้น ผู้หนึ่งน่ะหัวมิบๆ อยู่พู้น เห็นแต่หัวแมบๆ อยู่พู้น นี่ผู้ที่สอง อันนี้ก็ผู้ที่สาม ผู้ที่สี่ก็คือแม่บัวเด้อพี่น้อง สวัสดีทักทายเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ตัดดอกไม้ค่ะ มื้อนี้ตัดดอกไม้ นี่จ้า ตัดแล้วนี่ เต็มตะกร้าแล้ว จะเอาออกไปเทแล้วพี่น้องนี่ เต็มตะกร้าแล้ว ตัดดอกไม้ไปส่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ มื้ออื่นยามมื้อเช้าก็จะเอาออกไปตลาด เอาออกไปส่งค่ะพี่น้อง ตัดแล้วแล้วก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะนี่ ปานป่าดอกไม้ฮ้างล่ะค่ะนี่ ดอกเหลือบ่หลายเนาะค่ะพี่น้อง ดอกบ่ดก เพราะว่ามันโคบแล้วพระวังหัน โคบคัก จ้า อันนี้เพิ่งเริ่ม ยังตัดบ่แล้ว ยังอยู่ด้านนี้เนาะค่ะพี่น้อง แม่บัวสิพามาเบิ่งเด้อ ตัดก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง คุณตาแซมป่าดอกไม้ ตัดดอกไม้เนาะค่ะ แต่ดอกงามๆ ดอกงามๆ ดอกใหญ่ๆ เจอกันที่ตลาดนะคะ เพื่อนๆ เขาคนละร่องเนาะค่ะพี่น้อง พุ้น เห็นแมบๆ อยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย ตัดอยู่คนละส้นเนาะค่ะ ตัดอยู่คนละส้นดอกไม้ อันนี้คือเฮาบ่ทันได้ตัดนี่ ดอกมันก็จะประมาณนี้พี่น้อง งามเด้ เนี่ย บรรยากาศแดดก็พอดี ลมก็มีพี่น้องมื้อนี้ ดอกไม้สวย ดอกไม้ก็สวยสวย พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องเห็นเนาะค่ะ ดอกใหญ่คักเด้อพี่น้อง แม่บัวซูมให้เบิ่ง เอาออกก่อน มันอันใกล้คักโพดเนาะค่ะนี่ ดอกใหญ่เด่น พุ้นน่ะ ส่ำฝ่ามือเฮาเอาโลด ดอกจัมโบ้เนาะค่ะ จัมโบ้ค่ะ จัมโบ้ จัมโบ้นะคะ จัมโบ้ งามบ่พี่น้อง จ้า ดอกไม้ประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ซุมรุ่นนี้จัมโบ้เนาะค่ะเนาะ อันรุ่นนี้จัมโบ้ อันนี้ก็เบอร์ 2ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เบอร์ 1เด้อค่ะนี่ นี่เบอร์ 1จ้า อันนี้เบอร์ 2ค่ะนี่ รุ่นนี้เบอร์ 2ค่ะนี่ จ้า อันนี้จัมโบ้ค่ะพี่น้อง นี่รุ่นนี้จัมโบ้ จัมโบ้ แล้วก็มีโบ้ รุ่นนี้จะโบ้เนาะค่ะนี่ รุ่นนี้จะโบ้ รุ่นนี้จะโบ้เนาะค่ะ พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกงามๆเด้อค่ะเด้อ ดอกไม้นะ เนี่ย มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ จ้า สวยค่ะ สวย ดาวเรือง แพนกล้องให้เบิ่งพี่น้อง แพนกล้องให้เบิ่งดอกดาวเรือง ทางพุ้นตัดแล้วมันก็เลยดอกน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ดอกมันบ่หลาย จ้า ด้านนี้ฮ้องก็เริ่มตัดค่ะ เหลือบ่กี่ข้องดอกค่ะพี่น้อง จะแล้วแล้ว ก็ตัดแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้า พนักงานตัดสี่คนมื้อนี้ ตัดแล้วแล้วก็จะไปนั่งแพ็ค นั่งแพ็คพี่น้อง ตัดแล้วแล้วก็จะไปแพ็ค พุ้นน่ะ ดอกไม้แถวนี้มันหงก็ออกพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ้นน่ะ พวกเจ้าเบิ่งดูพุ้น ตาสะออนบ่ อยากให้เบิ่งดอกดาวเรืองเนาะค่ะเนาะ ผ่านไปผ่านมาชมสวนดาวเรืองได้เด้อพี่น้องเอ้ย ผ่านไปผ่านมาชมสวนดาวเรืองได้ จ้า โซกันแซวๆ ตัดดอกไม้ลมมาพี่น้องเอ้ย ดอกไม้ท่วมหัวเนาะ เทิงฮ้อนเทิงเอา ฮ้อนก็ฮ้อน เอาก็เอาเด้พี่น้อง เทิงฮ้อนเทิงเอา แม่บัวก็ถือโอกาสถ่ายคลิป ตัดแล้วเฮาก็เอาไปเทใส่เข่งใส่รถยู้ ยู้ออกไปค่ะพี่น้อง พุ้นไปแพ็คอยู่พุ้นเนาะค่ะ ก็เอาไปแพ็ค <laughs> <laughs> จ้า สะออนดอกไม้ค่ะพี่น้อง สะออนดอกไม้เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ผ่านไปผ่านมามาชมสวนดอกไม้นำแม่บัวเด้อพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาชมสวนดอกไม้เด้อเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ทักทายเพื่อนๆค่ะพุ้นน่ะ ดอกไม้ บ่แม่นดอกน้อยเด้พี่น้อง พุ้นน่ะแม่บัวเอาให้เบิ่ง เต็มหน้าจอ อุ้มมือหนึ่ง
ตลกเนาะ ก็ต้องหัวไปนำตัว จบเขาสิตลก
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกงามพี่น้อง สะออน พุ้นน่ะ ส่ำกันโลดกับหน้าคน หน้าคนก็มีแต่เหงื่อ ฮ้อนพี่น้อง มันเอาอยู่ในป่าดอกไม้เนาะค่ะ ในป่าดอกไม้มันฮ้อนมันเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มึงดูพุ้นน่ะต้นดอกไม้ล้มพี่น้อง มันหนักดอกมัน หนักดอก ขึงเสือกไว้ก็บ่อยู่ พุ้นน่ะดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้พี่น้อง จนต้นโคน เบิ่งเหง้ามันโลดพุ้นน่ะ มันเอ็นลงเลย คันเฮาตัดดอกออกนี่บัดสิ ดีดกลับคืนเด้บาดนี้พี่น้อง ดีดกลับคืน ท้ายคลิปนี้ กดไลค์ให้แม่บัวแหน่เด้อจ้า ผู้ใดเห็นคลิปแม่บัวก็กดไลค์ให้แม่บัวได้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกเม้น ทุกไลค์เนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีจ้า